สวัสดีค่ะชาวชีวิตดี ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารไทยสไตล์ Fine Dining น่าจะถูกใจกับร้านที่เราจะพาไปวันนี้ค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าเสน่ห์จันทน์ เป็นร้านอาหารไทยระดับคุณภาพที่ได้นำอาหารไทยแท้แบบดั้งเดิม มาให้ริมรสความอร่อย ในบรรยากาศหรูหราร่วมสมัยที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองบนถนนวิทยุค่ะ ที่มาของคำว่าเสน่ห์จันทน์นะคะ มาจากชื่อขนมไทยดั้งเดิมที่ใช้กันในงานมงคลต่างๆ ร้านนี้นะคะเป็นหนึ่งในร้านที่เราภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยได้รับมิชลินสตาร์หนึ่งดาวถึงห้าปีซ้อนด้วยกัน ที่ร้านนะคะจะเสิร์ฟอาหารเป็นแบบทั้งคอร์ส ทั้งกลางวันและมื้อเย็น หรือเราสามารถสั่งแบบ à la carte ตามเมนูก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลือกทานกันเป็นแบบ à la carte ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นผ้าเช็ดมือแบบแคปซูลค่ะ ซึ่งทางร้านจะเตรียมไว้ให้ก่อนเริ่มรับประทานอาหารค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทางร้านเขาก็จะเสิร์ฟเมนูทานเล่นมาให้เราค่ะ โดยที่เมนูที่เสิร์ฟนะคะจะเป็นตัวสาคูไส้หมู แล้วก็เป็นตัวแตงโมปลาแห้งค่ะ ซึ่งเมนูแรกที่เราสั่งนะคะจะเป็นตัวแซลมอนแห้งแตงโมข้าวเหนียวมูนค่ะ เมนูนี้นะคะให้ความ fresh สดชื่นมากๆเลยค่ะ จานนี้นะคะจะเป็นตัวหมี่กรอบกุ้งแม่น้ำสูตรโบราณหรือว่าสูตรชาววังค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ชอบมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ได้มาร้านนี้นะคะ แนะนำว่าต้องสั่งห้ามพลาดเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวส้มตำข้าวมันหมูฝอยค่ะ ความพิเศษของเมนูนี้นะคะอยู่ที่ตัวข้าวมันค่ะ ข้าวมันของที่นี่เนี่ยเขาจะมีความหอมของกะทินะคะ ซึ่งทานคู่กันกับหมูฝอยแล้วก็ส้มตำอร่อยทีเดียวค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นตัวน้ำพริกกุ้งเสียบที่เสิร์ฟมาพร้อมกับผักต่างๆและปลาสลิดฟูค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวไข่พะโล้หมูเต้าเจี้ยวค่ะ จานนี้นะคะจะให้รสที่ออกเค็มๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มีความหอมของตัวอบเชย เมนูนี้นะคะเป็นตัวแกงมอนคอหมูย่างค่ะ ตัวแกงตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเราไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน รสชาติค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับเรามากๆเลยค่ะ เรามาเข้าสู่เมนูของหวานกันเลยนะคะ เมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่าเสน่ห์จันทน์ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อร้านค่ะ โดยที่ร้านนะคะเขายังใช้วิธีการทำขนมแบบดั้งเดิมค่ะ ซึ่งเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของควันเทียนค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูพิเศษค่ะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากข้าวเม่า และเมนูนี้นะคะไม่ได้มีวางขายตลอดค่ะ ในจานนี้นะคะประกอบไปด้วยตัวไอศครีมคาราเมลค่ะ ตัว crumble ข้าวเม่า และก็กล้วยทอดค่ะ เมื่อนำทุกอย่างมาทานรวมกันแล้วรสชาติเข้ากันมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับร้านนี้สำหรับร้านเสน่ห์จันทน์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นร้านที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ และคิดว่าจะต้องกลับมาซ้ำอย่างแน่นอนค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่จะพาแฟนมาดินเนอร์มาเดทหรือพาครอบครัวมาทานข้าวในวันสำคัญสำคัญโอกาสพิเศษพิเศษค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปทานร้านอาหารร้านไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย